พัดลมมันยังไม่ <laughs> บ้านได๋พาต่อพัดลมจั้งซั้น เจ้าต้องเอาสีอันนี้มาก่อน นี่เนาะพัดลม ไม่ เจ้าต่อยังไง ต่ออย่างนั้นอะ พัดลมเจ้าอะ <laughs> โอ้ย เอาออก ผู้ใดพาเฮ็ดจั้งซั้น แล้วต่อพัดลมพี่น้อง โอ้ยเนาะ ขนาดเป็นเถ้าแก่คนนี่นี่ เจ้าจ่มให้ผู้ใด
ใครให้ถอดออกมาล่ะ เออ ใส่ยังไง
เออ
โอ้ รูอะไรเนี่ยเหรอ
โอ้ เออ นั่นล่ะ ต่อแบบนั้นล่ะ โอ้ นี่ล่ะ ต่อพัดลมที่ถูกต้อง เออ บ่แม่นทางนั้น อีกทางนึง
นี่เหรอ
เออ โอ้ย <laughs> เป็นเถ้าแก่คนนี่ ต่อพัดลม
แล้วมันหมุนยังไงล่ะ มันเห็นได้เลย
บ่แม่น เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ด เอาใหม่ เอาใหม่ มันเข้าฮูมันไป
เข้าแล้วไง
เอาหมุนบัดนี้ หมุนให้มันเข้าล็อกติล่ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวสิเอาไปลงคลิปอีหลีเด้อนี่ <laughs> วิธีต่อพัดลม <laughs> เอาใหม่ ไปทางหลังพุ้น เอามาต่ออีก โอ้ย เป็นด่าแต่ลูกน้อง หัวเราะอีหยัง ตาย ตาย หัวเราะอีหยัง ลาวบ่ให้เบิ่งหน้าดอก ลาวอายคน ยัดเข้าไป บ่แม่น ยัดบ่ถืก ไม่ ทำไม่ถูก เอาออกมาใหม่
อุ้ย
ดึงดีๆ
ดูดิ อุ้ย อุ้ย
เอาให้มันยึดกับตัวนี้ให้มันตรงกัน ถ้ามันไม่ตรงกันใบมันจะแตกเนี่ย ตัวแหลมๆ เนี่ย เอาตัวนี้มันตรงกัน
อยู่เฉยๆ ก่อนดิ
รู้แล้วอะไร รู้แล้วทำดีทุกอย่าง เห็นมันผิดพลาดบ่อยเนี่ย แต่ว่าแต่ลูกน้องเนี่ย ยัดดีๆ เอาต่อเอง <laughs> ต่อพัดลม <laughs> บ้านได๋พาต่อพัดลมแบบนั้น โอ้ย ไปเบิ่งในคลิปนั่นเด้อ
มันจะไปเข้าร่องได้ยังไงล่ะ โอ้ย
มันเข้าแล้ว
ไม่ ข้างใน ข้างในอะ
นั่นแหละ
ก็มันไม่เข้าพอดี มันดันเสือกไปหมุนอีกอะ
ไม่ต้องหมุน ใส่ไปเลยตรง เออ นั่นแหละ ล็อกอะ เข้าล็อกแล้วนะ
ไม่เข้า ไม่เข้า
ไม่ มันกึกแล้วนี่ นี่ นี่
ไม่กึก มาดูสิ
เอา มันกึกแล้วนี่ ดูตัวนี้ก็รู้แล้วนี่
ราวเหล็กมันอยู่ข้างนอก
ได้แล้ว บ่เป็นหยัง มันกึกแล้ว เอาใส่ เอาเบิ่ง น้ำเต็ม ทางอีหยัง
น้ำเต็ม
ปิดแล้ว
น้ำ
บ่แม่น เอามา มันบ่ถืกฮูมันเนี่ย สันขึ้นอีก
ไม่ ก็นี่ไง นี่มันอยู่นี่
<laughs>
อันนี้อยู่ข้างล่าง ใช่ ก็ไอ้เหล็กนี่ไงที่บอกว่าให้มันไปอยู่ข้างบน
เออ เออ เออ
ก็วันนั้นใครเป็นคนใส่
เออ นั่นแหละถูกแล้ว แต่อันนี้มันแกะออกได้
เออ แล้วทำไมมันอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร มันแกะออกได้ ไม่เป็นไร อันนี้มันแกะออกได้ อ๋อ ช่างหัว เออ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย จะเฮ็ดได้ก็ดีแล้ว เพียด เพียด บ่แล้วดอกมื้อนี้ ใส่ดีๆ ผู้เฒ่าอันเฮ็ดพัดลม
โอ้ย
เอาล็อก ล็อกแล้วมัน เออ เอานี่ใส่ให้มันตรงล็อกติล่ะ เอานี่ออกก่อน เออ เฮ็ด ได้แล้ว
ไหนได้แล้ว ไม่เห็นลง โอ้